รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งเครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี และ สองจุดแปด นะคะพี่กางเต็นท์มีมานำเสนอให้นะคะว่าใครที่กำลังตามหารถสีดำอยู่นะพี่จอดหล่อๆเท่ๆอยู่เรียงรายเลย สาม คันนะ บอกเลยว่าราคาคุ้มค่ามากนะคะ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีนะ และคือใหม่กริปทุกคันเลยนะพี่ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์พาไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะกางเต็นท์มีรถมานำเสนอค่ะ สาม คันจอดเรียงๆกันนี้เลยนะคะ ยังว่างอยู่นะคะ ยังไม่ติดจองค่ะคุณพี่สำหรับ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ค่ะคุณพี่มีทั้งเครื่องยนต์ สองจุดแปด สองจุดสี่ นะคะ มานำเสนอเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เลยค่ะโฉมหน้าพีคคุกกิรันอย่างนี้นะคะ สีดำล้วนมาจอดหล่อๆเท่ๆอยู่ตรงนี้เลยค่ะคุณพี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ไปเลยดีกว่าค่ะ เราไปเริ่มต้นด้วยคันแรกคันนี้ได้เลยนะคะ ดีไซน์สวยๆค่ะคุณพี่ค่ะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าโครเมียม ไฟตัดหมอกมีมาให้กรอบ ตัวไฟตัดหมอกนี่ก็ดีไซน์สวยทะเบียน ห้าสามแปดหนึ่ง ยังว่างอยู่ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคุณพี่ สองจุดแปด ขับสองค่ะคุณพี่ ได้ล้อแม็กนะคะ ดีไซน์สวยเลย สี two-tone นะคะ ตัวยางนี่ดอกยางชัดลึกนะคะนี่ยางเปลี่ยนมาให้แล้วค่ะคุณพี่คะ คันนี้นะบอกเลยเลขไมล์อยู่ที่แสนเดียวปี สองพันสิบเก้า ราคาคุ้มๆเพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ หูกระจกปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว คันนี้นะติดฟิล์มรอบคันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมให้แล้วค่ะ พาไปดูโครงสร้างด้านข้างตรงนี้นะคะ โอ้ชอบมากเลย เครื่อง สองจุดแปด นะคะ ภายในเบาะสวยมากนะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตด้านข้างประตูนะคะ ไม่มีรอยขันไขนะคะ จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ สครับเพจด้านข้างมีมาให้ด้วย เดิมแท้จากโตโยต้านะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ นี่ ด้านนี้ค่ะคุณพี่ นี่ ตัวน็อตชัดเจนไม่มีการเปลี่ยนหรือการขันไขนะ นี่ ตามตำแหน่งทุกตัวค่ะ สครับเพจด้านหลังตรงนี้มีมาให้นะคะสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกนะคะ ของเดิมแท้จากโรงงานค่ะคุณพี่ ดีไซน์สวยเลยนะคะ ตัวนี้เปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ยางอะไหล่มีมาให้ครบถ้วนค่ะพี่ ไฟด้านท้ายนะ เต้นคิดว่าเป็นแบบดีไซน์เหมือนปีกนกเลย เป็น แอล อี ดี นะคุณพี่ พร้อมกล้องมองหลัง นี่ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ อู้ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่ Sigma โฟร์ ด้วยนะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ Sigma โฟร์ ค่ะพี่ นี่ เปิดฝาท้ายมานะ โครงสร้างนะคะ ตัวโช้คนะ เดิมๆจากโรงงาน ตัวน็อตไม่มีการขันไข ไม่มีการทำสีมานะ จับนี่ลื่นๆเลยพี่ ถ้าทำสีมาเหมือนเราจับกระดาษทรายเลย ซีลยางตรงนี้ใช้งานได้ตามปกตินะ กรอบโคมไฟไม่มีรอยแตกค่ะ สภาพเดิมนะ ฝั่งนี้ขวามือของกางเต็นท์นะคะ ตัวน็อตให้เห็นชัดเจนไม่มีรอยขันไข โช้คฝั่งนี้เดิมๆนะคุณพี่ แล้วก็ให้ดูนะ เหลี่ยมสันฝาท้ายตรงนี้นะคะ ตัวน็อตไม่มีการเปลี่ยนมานะ ซีลยางใช้งานได้ตามปกติ ภายในหนูชอบมากเลย ถ้าเป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ ภายในจะได้เป็นสีแบบเบาะสีไข่ๆนะ เบาะสีไข่ๆหน่อยนะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกัน นี่ นะด้านข้างฝั่งนี้นะคะ รอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยค่ะคุณพี่คะ มาเปิดให้ดูค่ะ ตัวนี้เห็นไหมคะโลโก้ Fortuner ดีไซน์สวยนะคะ และดูตัว ที่ ซับกันกระแทกตรงที่พักแขนก็เป็นแบบบุนุ่มด้วยนะคะ เปิดกระจกแบบออโต้ด้วยนะคะ ตรงนี้ได้เป็นเบาะหนังสีออกเหมือนแบบสีไข่ไข่หน่อย สีชาไข่มุกแล้วกันนะ สีชาไต้หวันนะ ตรงนี้นะคะก็จะมีที่วางแก้วน้ำแบบ built-in ให้ด้วยนะ ที่แขวนถุงแกงมีมาให้ถึงสองจุดเลยนะ นี่ สีดำขับสี่หนึ่งคันหนึ่งเดียวในร้านนะ ถ้าจะมีอีกอันนึง น่าจะเป็นสีขาวนะพี่ที่มีเข้ามานะคะ ตัวนี้มีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านด้วยพร้อมกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะสองจุด คู่หน้านะ ที่เปิดประตูตรงนี้เป็น smart keyless ให้แล้วค่ะพี่ นะนี่ตัวบุนุ่มตรงนี้นะคะ ไม่มีถลอกลอกล่อนนะคะ แล้วก็เปิดกระจกออโต้นะคะ ทั้งสี่บานเลย หูกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ scuff plate ฝั่งนี้มีมามีมาให้นะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตทางด้านคนขับก็ชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยขันไขค่ะ ตัวนี้เป็นระบบ push start ด้วยนะคะ แล้วก็นี้เปิดฝาท้ายไฟฟ้า เปิดอ่ะปิดปลดล็อกนะห้ามเปิดประตูฝาท้ายแบบไฟฟ้านะ ตัวนี้ก็เปิดฝากระโปรงด้านหน้า แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมัน เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะตึงๆไม่มีล้มเลยค่ะ อันนี้นะ เห็นไหม ตัวนี้เป็นแบบ bucket seat โอบรัดตัวด้วยนะคะ พวงมาลัยนะได้เป็น multifunction มี cruise control มี paddle shift ให้นะคะ หน้าจอ touch screen ค่ะคุณพี่ แล้วก็ได้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้นะ โหมดขับสี่เขาจะอยู่ตรงนี้ นี่ Sigma โฟร์ นะคุณพี่เลือกปรับได้เลยนะคะ แล้วดูสิ ภายในใหม่สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ คันนี้ย้ำกันอีกทีราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน Fortuner นะ สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ ค่ะ คุณพี่ขับเคลื่อนสี่ล้อเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนนะคะ นะไปเดี๋ยวพาไปชมอีกสักหนึ่งคันนะคะว่าจะสวยขนาดไหน นะคันตรงกลางคันนี้นะคะ นี่ด้านนี้เลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ Fortuner คันนี้นะ ทะเบียนสวยด้วย สี่หกหนึ่งเก้า นะคะ Fortuner ตัวปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี ขับ สอง ค่ะพี่ คันนี้นะ ราคาเบาๆนะ แปดแสนแปดหมื่นเก้า พัน แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ได้เป็น Fortuner สีดำเลยนะ ไฟหน้าได้เหมือนกันค่ะ ดีไซน์ด้านหน้านะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียม ดีไซน์สวยริ้วรอยไม่มีนะคะคุณพี่ ไฟตัดหมอกมีมาให้ ได้ล้อแม็กสี two-tone นะคะ ตัวยางเป็น Bridgestone ด้วย ยางเป็นปีใหม่อยู่เลยนะ ดอกยางชัดลึกอยู่เลยค่ะคุณพี่ รับประกันโครงสร้างรอยบุบลักยิ้มไม่มีนะ หูกระจกปรับพับไฟฟ้า แล้วก็คือเห็นเนี่ย เราถ่ายตอนกลางคืนนะ จะเห็นเป็นสีดำประกายมุกด้วยนะคะ คันนี้นะคะเดี๋ยวเลือกติดฟิล์มได้เพราะลอกออกไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแถมฟรีฟิล์มให้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ นี่เหลี่ยมสันตัวน็อตนะ ชัดเจนสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขันไข จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ สครับเพจด้านข้างมีมาให้นะ ฝั่งตัวน็อตทางฝั่งนี้เหมือนกันก็ไม่มีรอยไขนะพี่นะ เนี่ยมันเป็นเงาเฉยๆไหมคะ ที่แผงประตูฝั่งนี้นิดนึง นี่ค่ะ เห็นไหมคะจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะคะ โครงสร้างเดิมน็อตไม่มีการเปลี่ยนสครับเพจด้านข้างมีมาให้นะ ด้านหลังตัวนี้นะที่เปิดประตูเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วยค่ะคุณพี่ สองจุดสี่ ขับสอง ราคาเบาๆ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ยางอะไหล่ยังอยู่ครบถ้วน สปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้พร้อมไฟเบรกนะคะ กล้องมองหลังนะ เดิมแท้จากโรงงานนะ อ่า เปิดให้ดูโครงสร้างด้านหลังค่ะ โอเค นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ ตัวโช้คเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยไขนะ ตรงตามตำแหน่งนะ ฝาท้ายฝั่งนี้เหมือนกันค่ะคุณพี่ ตัวน็อตคมกริบทุกตัวเลยนะ โช้คด้านนี้ก็เหมือนกัน และคันนี้ได้ผ้ายางพรมกระดุมรอบคัน พร้อมเบาะเป็นสีช็อกโกแลตนะคุณพี่ นี่ให้ดูเต็ม ดีไซน์สวยเวอร์นะพี่นะ ฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะคุณพี่ และให้ดูนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างตรงนี้ค่ะ พี่รอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยนะคะ ประตูทางฝั่งนี้ ประตูทางฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยขันไขจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะคะ และได้เบาะเป็นสีเบาะแบบน้ำตาลช็อกโกแลตค่ะคุณพี่ ดีไซน์สวยพรมประยุพรมกระดุมมีมาให้พร้อมที่ชาร์จแบตนะ สองจุดด้วยกันนะ ที่แขวน ที่แขวนถุงแกงมีมาให้นะ หลังคงหลังคานะใหม่สะอาดสะอ้านเลยนะ คันนี้คุ้มๆพี่เครื่องไม่ใหญ่มากก็ออกตัวแรงเหมือนกันนะสำหรับ Fortuner ราคาเขาหายไปจากตัว Sigma โฟร์ หรือเครื่องยนต์ สองจุดแปด ประมาณเกือบแสนเลยนะคะ เบาะด้านหน้านะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ นี่เบาะสวยๆตึงๆเลยกลิ่นยังใหม่อยู่เลยค่ะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแสนห้าเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นลายไม้นี่ดีไซน์สวยไม่มีถลอกลอกล่อนเป็น multifunction มี Paddle Shift ให้แล้ว พร้อมหน้าจอ touch screen นะคะแอร์ออโต้และเกียร์ออโต้ให้ด้วย คันนี้บอกเลยนะคะว่าผ่อนเบาๆอยู่ใน rate ประมาณ หมื่นกว่าบาท ผ่อนเบาๆในเรทประมาณหมื่นกว่าบาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ สวยๆ ทะเบียนสวยๆ คุณพี่ได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ หรือว่าจะเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ค่ะคุณพี่ เครื่องยนต์ สองจุดแปด Toyota Fortuner สองจุดแปด วี ค่ะ คันนี้เป็นตัวขับสองนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่ะ คันนี้ไมล์แค่แสนสองเท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ต่างจาก สองจุดสี่ วี คันนี้นะ แค่หมื่นเดียว ต่างกันแค่หมื่นเดียวนะคะ ทะเบียน หกเจ็ดเก้าสอง ยังว่างอยู่ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าคุณพี่ไม่ต่างกันเลยนะ เห็นไหมได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้ว กระจังหน้าโครเมียม นี่นะคะ รอยหินดีดรอยถลอกไม่มีเลยคุณพี่สภาพสวยใสเลยนะคะ เห็นไหมสวยมาก และคันนี้หนูให้ดูนะคะ ล้อแม็กดีไซน์สวยเหมือนกันนะคะ ตัวดอกยางชัดลึกค่ะคุณพี่ นี่วิ่งได้อีกหลายโลเลยนะคะ ขอบยางด้านข้างนะคะ รอยกินขอบฟุตบาทไม่มีเลย สภาพสวยกิ๊กเลยนะคะ หูกระจกปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวคันนี้เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่เลยนะ แล้วแต่พี่เลือกเปอร์เซ็นต์มาได้เลยนะคะ ตัวนี้ที่เปิดประตูนะคะ เป็น smart keyless พร้อมที่เป็นโครเมียมด้วยนะ ให้ดูฝั่งทางนี้นิดนึงนะคะ ประตูด้านข้างเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขันไขจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ พร้อมสครับเพจด้านข้างนะ โลโก้โตโยต้านะคะ และคันนี้ถ้าเป็นขับสอง ภายในเบาะเขาจะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตเหมือนกัน อย่างสวยนะ อ่ะ คุณพี่ ฝั่งนี้นะคะให้ดูค่ะทุกจุดทุกมุมนะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตชัดเจนค่ะ ไม่มีรอยขันไข จุดแต้ม คิว ซี โรงงานนะคะ สครับเพจด้านหลังตรงนี้มีมาให้นะคะ คันนี้รู้สึกแบบใหม่มากพี่ไมล์แสนสองเข้าเช็คระยะรอบใหญ่มาแล้วนะคะ พร้อมด้านหลังค่ะคุณพี่ดีไซน์สวยนะ สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกมีมาให้ แล้วก็โครเมียมด้านหลังเห็นไหมเงางามนะคะ ล้อยางอะไหล่ยังอยู่ค่ะ ยังไม่เคยแตะพื้นโลกเลยนะ ตัวนี้กล้องถอยมีมาให้อยู่แล้วนะคะ และให้ดูด้านหลังเปิดฝาท้ายให้ดูค่ะ นี่ ตัวโช้คฝั่งนี้นะคุณพี่เดิมแท้จากโรงงานค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนเห็นตัวน็อตทางฝั่งนี้ไหม ไม่มีรอยไขตรงนี้เป็นไม่ใช่สีนะ ตรงนี้เป็นเงาแสงเฉยๆนะคะ เตรียมสันตัวน็อตคมกริบทุกตัวนะคะ ตรงฝาท้ายก็เหมือนกันค่ะคุณพี่ว่าไม่มีเปลี่ยนนะ นี่ ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยค่ะพี่ จะได้เห็นชัดๆ โช้คทางฝั่งนี้ก็ไม่มีเปลี่ยนเหมือนกัน หนูว่าพาไปดูถึงโครงสร้างตัวรถรอบๆคันเลยนะคะ กรอบไฟค่ะพี่ไม่มีรอยแตกเลยสภาพเดิมนะคะ และคุณพี่ดูภายใน เก็บของได้เยอะเหมือนกันนะคะ โฉมนี้เครื่อง สองจุดแปด ขับสอง หนูก็คุ้ม คิดว่าถ้าขับในเมืองนะ ขับในเมืองพี่ก็ประหยัดน้ำมันกว่าขับสี่ ถ้าขับสี่พี่อาจจะเอาไปลุยอะไรอ่ะก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะมาดูทางด้านในตรงนี้คุณพี่ได้เป็นเบาะหนังสีช็อกโกแลตดีไซน์เหมือนเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เลยนะคะ ในปีนี้นะคะ หลังคงหลังคาใหม่สะอาดสะใหม่สะอาดสะอ้านรอยเจิมไม่มีนะ อ่ะ ฝั่งนี้ค่ะ มาที่ฝั่งนี้ค่ะพี่เห็นไหมคะ กระจกนะคะด้านข้างเปิดออโต้ได้ทั้งสี่บานหูกระจกปรับพับไฟฟ้าเบาะปรับพับไฟฟ้าคู่หน้าเลยเบาะ bucket seat และเบาะใหม่ๆตึงๆเลยพวงมาลัย multifunction แบบ full multi มี cruise control มี paddle shift นะและหน้าจอตรงนี้นะคะไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์ค่ะคุณพี่แล้วก็ นี่หน้าจอ touch screen กล้องถอยมีมาให้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้สภาพคุ้มๆเลยค่ะคุณพี่คันนี้ก็ผ่อนเบาๆอยู่ใน rate หมื่นกว่าบาทนะ หมื่นกว่าบาทเหมือนกันค่ะคุณพี่ค่ะ ค่ะคุณพี่พาเข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของแต่ละคันกันเลยนะคะคันนี้นะคะด้านหน้าทะเบียนนี้ห้าสามแปดหนึ่งนะคะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด Sigma โฟร์ ค่ะพี่เครื่องใหม่ๆนะคะรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีเลยให้เห็นทุกจุดทุกซอกทุกมุมเลยนะคะตัวน็อตไม่มีรอยขันนะคะอุปกรณ์นี่ที่ใส่ของเหลวน้ำมันหล่อเอ่อน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆนะคะกางเต็นท์ตรวจสอบดูแลให้นะคะไส้กรองแอร์จัดการเปลี่ยนให้นะคะพาไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าค่ะคุณพี่พอจะมองเห็นไหมเอ่ยนะตรงนี้นะคะฝากระโปรงเดิมไม่มีรอยขันนะคะโครงสร้างอุปกรณ์อุปกรณ์ชิ้นส่วนเดิมนะคะกรอบไฟไม่มีรอยแตกเลยใสแจ๋วเลยค่ะคุณพี่ นี่เห็นไหมตำแหน่งตัวน็อตอยู่ครบทุกตัวนะคะคานด้านหน้าก็เหมือนกันนะคะไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะ นี่แบตเตอรี่นะคะเราดูแลให้ค่ะพี่ถ้าเกิดหมดอายุนะหนูก็เปลี่ยนให้ด้วยนะฝั่งโครงสร้างทางขวามือตรงนี้นะตัวน็อตชัดเจนไม่มีรอยไขเหลี่ยมสันคมกริบทุกตัวเลย นี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝากระโปรงด้านหน้านะคะไม่มีการพ่นทำสีมาแน่นอนนะคะแผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยคันนี้ สองจุดแปด V Sigma โฟร์ สนใจไหมถ้าสนใจนะปักหมุดมาเลย หรือจะเป็นคันนี้เบาๆราคาแค่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี ค่ะขับสองค่ะคุณพี่ไม่ต้องเอาเครื่องใหญ่มากก็ได้เนาะและราคาคุ้มค่ามากเลยถ้าพี่ไปซื้อป้ายแดงนะ Fortuner ก็ราคาเป็นล้านหายไปครึ่งต่อครึ่งนะคุณพี่นะให้ดูโครงสร้างทางด้านนี้ค่ะคุณพี่ เห็นไหมเหลี่ยมสันตัวน็อตชัดเจนไม่มีรอยขันไขโครงสร้างเดิมนะคะซีลยางตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะพี่นี่นะคะ นี่ กรอบไฟไม่มีรอยแตกตำแหน่งตัวน็อตนะอยู่ครบทุกตัวคานไม่มีบิดเบี้ยวนะคุณพี่นะ กรอบไฟด้านนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม เหลี่ยมสันตัวน็อตชัดเจนค่ะคุณพี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะไม่มีรอยไขฝากระโปรงด้านหน้าสีเดียวกับตัวรถไม่มีการทำสีจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานยังอยู่นะคะ แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยสภาพสวยกริบเลยคันนี้ผ่อนมาเบาหมื่นกว่าบาทนะคะส่วนคันนี้ค่ะคุณพี่เครื่องใหญ่มานิดนึงไม่ต้องเน้นขับไม่ต้องเน้นขับสี่เอาขับสองก็ได้เครื่อง สองจุดแปด วี ขับสอง ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะคันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นค่ะพี่ และให้ดูตัวเครื่องเดิมนะ เครื่องไม่มีการเปลี่ยนยกมานะ เลขเครื่องตรงตามกับ เล่มที่เราจะได้นะคุณพี่นะ เหลี่ยมสันตัวน็อตฝั่งนี้นะ เหลี่ยมเหลี่ยมคมๆ ไม่มีรอยขันไขค่ะคุณพี่ อุปกรณ์ชิ้นส่วนเดิมกรอบไฟไม่มีรอยแตกเลยคุณพี่เห็นแบบชัดๆ โครงสร้างเดิมนะคะคานด้านหน้าหนูบอกเลยนะ ไม่มีการเปลี่ยนมา ไม่มีบิดเบี้ยวแม้แต่ชิ้นเดียวเลยค่ะ ตำแหน่งตัวน็อตอยู่ครบทุกตัวจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานอยู่ครบเป๊ะเลยนะ ฝั่งทางขวามือทางด้านนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ นี่ตัวน็อตชัดเจนค่ะคุณพี่ ฝากระโปรงฝั่งนี้คุณพี่ดูได้เลย จับลูดๆได้เลยนะคะ ว่าไม่มีการทำสีมาแน่นอน แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยนะ ให้เห็นแบบจุใจเต็มๆเลยคุณพี่ ราคาแตกต่างกันก็เยอะอยู่นะ ถ้าพี่สนใจคันไหนนะคะ inbox ทักแชทกางเต็นท์มาเนาะ ให้ดูแบบเต็มๆเลยนะ ว่าอยากจะได้แบบไหน segment ไหน ปี สองพันสิบเก้า ทั้งหมด สาม คัน คันนี้นะคะ Toyota Fortuner เครื่องยนต์ สองจุดแปด Sigma โฟร์ ขับ สี่ ส่วนคันนี้ Toyota Fortuner เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ขับ สอง ปี สองพันสิบเก้า และก็คันนี้นะคะ Toyota Fortuner เครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับ สอง ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกัน แล้วแต่คุณพี่ชอบเลยว่าอยากได้เครื่องยนต์แบบไหนนะคะ สนใจนะคะอยากมาดูรถตัวจริงนะคะ มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ และอย่าลืมติดต่อน้องกางเต็นท์นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย ศูนย์หกสี่ ห้าห้าสี่ หกสี่หกเก้า โทรก็ได้ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ วันนี้นะคะกางเต็นท์ก็ขอรบกวนคุณพี่กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ และคลิปหน้าจะมานำเสนอรถยนต์รุ่นไหนอีกนะคะ รอเลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ